สัปดาห์นี้จะพามาอัปเดตบ้านนะคะ บ้านท้ายสวน เปิดเป็นบานเปิดอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่บานกระทุ้งนะ
ประตูหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เออเดี๋ยวนะ
โอ้ลมไม่พัดเพราะอย่างนี้เองเออ
มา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 
เอาแหนมเข้าตู้ไว้หน่อยปะ
มาทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้กับข้าวเราเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ ได้กินข้าวผัดแหนมไปแล้วข้าวผัดแหนมหมูนะคะ น้ำพริกนรก แมงดาปลาย่างกินไปแล้ว เดี๋ยวจะมากินแหนมซี่โครงหมูจ้า ต้องบอกว่าแหนมซี่โครงหมูสูตรนี้อร่อยมากๆอันนี้ครึ่งกิโลใช่ไหมคะพี่เพชรจ้า นี่เป็นไซส์ครึ่งกิโลกรัมนะคะ หลายท่านอาจจะเคยชิมแล้วเนาะแหนมซี่โครงหมูแม่ทองนาค ได้เยอะนะนี่ครึ่งกิโลนะคะเต็มเต็ม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ความเป็นความสดนะความที่เราไม่ได้มีสารกันบูดอะไรเลยดูนะคะ นี่แหนมซี่โครงหมูสูตรของแม่ทองนาคเองนะคะ เอาละเราตั้งน้ำมันไฟประมาณไหนคะแม่ครัว
ไฟก็ ตอนแรกไฟแรงก่อนแล้วผ่อนมาเป็นกลาง
วันนี้เราใช้น้ำมันหมูนะคะเพราะว่าบ้านเราก็จะมีการเจียวน้ำมันก็เก็บเอาน้ำมันหมูไปทานเอง ค่อยๆเขี่ยลงไปอ่า สูตรนี้ไม่ต้องชุบแป้งก็ได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อุ้ย แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะ สุกแล้ว เลย อืม ดูค่ะ ใครยังไม่เคยลองต้องลองแล้วนะจ๊ะ หอมมากแหนมซี่โครงหมูไม่มีสารกันบูดนะคะสูตรนี้จะเห็นว่าสีเป็นสีธรรมชาติเลยนะคะจะไม่แต่งสีให้มันแดงก็ปลอดภัยค่ะไม่มีสารกันบูด ค่ะแล้วค่ะถึงเวลาแม่ครัวจะกินข้าวแล้วนะคะ อืม เนี่ย สวยงามมากอ่ะแม่ครัวเพชรติดไมค์คุยกับแฟนๆหน่อยสิ อืมเป็นไง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้ครึ่งกิโลเนาะพี่เพชร
จ้ะ
ครึ่งกิโลนะจานใหญ่มาก
อะไร
หนูกินข้าวพี่โจ้กินข้าวเร็ว
อุ้ย
ปลาทูทอด
โอ้โห
แล้วกินกับแหนมซี่โครงหมู
แหนมซี่โครง
ปื ดมีแต่แนวน่ากินแท้
เอาบ่
เดี๋ยวจะกินแหนมซี่โครงเนี่ย
น่ะ
เดี๋ยว ตักข้าวให้ลุงหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละกินจัดๆเลย
อ่ะ
กินจดๆ
อืม ทอดได้อย่างสวยอ่ะ อือหือ
สวยเหมือนคนทอดแหละ
แหนมซี่โครง นี่เลยครับ
พริกพริกพริก
อืมชอบตรงที่มันมีกระดูกอ่อนด้วย กระดูกอ่อนกึดกึดอือหือ อือหือ
ใช้ใช้กระดูกอ่อนกับกระดูกซี่โครงผสมกัน ถ้ากระดูกอ่อนอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะ ไม่ว่ามันจะไม่อร่อยเท่ากับซี่โครงอ่ะก็เลยใช้ผสมกันเพราะว่ากระดูกอ่อนอ่ะมันจะเนื้อมันจะเยอะไปมันจะแข็ง
ก็ปนๆกันไป บางคนก็ชอบแบบกระดูกอ่อนบางคนก็ชอบแทะซี่โครง
ใช่
อืม
มันมันก็ผสมผสมกันไปอร่อยฮะ
แม่ครัวก็จะได้กินข้าวนะคะก็กินทีหลังเพื่อนตลอดเลย
อืม อืม
อืม
แต่ดูกับข้าวแม่ครัวนะคะสุขภาพมากมาย โอ้โหคุณสามีคะอุ
อือหือ้
ย
บริการดีดี
โอ้หาได้ที่ไหนคะผู้ชายแบบนี้คะ
กระทิงแดงครับ
อืม
โอ้ยปลา
<laughs>
ปลาทูทอดนี่นะกินกับน้ำพริกกะปิแห้งนะ
เข้ากันมากนะ
นี่
อร่อย
ปลาทูทอดกับน้ำพริกกะปิแห้ง
อืม
บอกเลยท่านผู้ชมลองดู ลองไปหาปลาทูมานะครับ เนี่ย เนี่ยน้ำพริกกะปิแห้ง
อืม
ลองเลยแล้วอีกอันหนึ่งที่มันเข้ากันมากนะก็คือแจ่วบองครับ
อืม
แจ่วบองกับน้ำพริกกะปิแห้งกับปลาทูทอด
ใช่ อืมใช่
อย่าง
อืม
อืมอร่อยมาก
นี้ ทั้งแจ่วบองกับน้ำเอ่อกับกับน้ำพริกกะปิแห้งก็ไม่มีสารกันบูดนะทานสบายใจ
เดี๋ยวให้ดูเนื้อน้ำพริกกะปิแห้งชัดๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นแห้งนะแต่ว่ามันจะมีความ
นี่ ฉ่ำ
อ่าเป็นแห้งก็จริงแต่ฉ่ำนะ
เขาเรียกว่า ฉ่ำๆครับ
ค่ะ
แต่เรียกเรียกว่ากะปิแห้งแต่ความจริงเขาไม่ได้แห้งเป็นผงนะฮะ
เพราะว่าเขาเขาจะไม่ใช่น้ำนะก็เลยเรียกว่าแห้งอ่า
เขามีความฉ่ำๆอ่า
สัปดาห์นี้จะพามาอัปเดตบ้านนะคะบ้านท้ายสวน
ไม่ใช่ท้องหน้าเก็บเงินเก่งค่ะ
เอาพ่อใหญ่แบงนึกว่าอยู่ในบ้าน
ฮะ
มานั่งอยู่นี่ว่าบ่อยู่เฮียนหรอบ่บ้านนี้
เอามันมันเย็นดีเลย
อ๋ออยู่นี่เย็นดี
อืม
เลยลืมบ้านไปเลย
นี่โตไปลากมาวันนี่ลากมาแตะผลมานั่งนี่นี่เข้าหนึ่ง
เตียงไม้สักเนี่ยนะ
อืม
<laughs> เตียงไม้สัก อ้าวแล้วทำอะไรกันนั่นนะ
เออจะยานแนว
เหยียบได้ยัง
ช่างยาแนวฮะ
โอ้ยพื้น
เขายังไม่ได้ยาแนวนี่ไงคุณรัชนี
อ้าวทำไมใช้พื้นสีดินน่ะ
ก็อันนี้คุณนายทรายนะฮะเขาเป็นคนเลือก
จะได้ไม่
ตามอัธยาศัย
สกปรกใช่ไหมล่ะ
ครับก็เข้า
โอ้
เข้ากับยาแนวสีนั้นพอดีเก้าละ อืม
เออแต่มันก็ไม่ลื่นดีนะ
ก็พี่พรอะไรบอกให้ใช้ค่ะ
ก็นี่ไง
ค่อนข้างจะ สักๆเพราะว่าโดนน้ำจะได้ไม่ลื่น
เวลานั้นก็ฉีดน้ำล้างไปเลย
อ๋อล้างได้ใช่ไหม
โอ้ล้างได้เสร็จ
โอ้ งานกระเบื้องนะคะช่วงนี้
งานหน้าตรงหน้าต่างเสร็จแล้วนะคุณรัชนี มาดูหน้าต่างด้านหลังมา
อืม
แต่วันนี้กระเบื้องเขาไม่พอเดี๋ยวต้องออกไปซื้อกระเบื้องเพิ่มเติมให้เขาเนี่ย
โอ้
อันนี้ก็ประตูหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวบันไม่ได้เอาเกิบมาเห็นไหนบันนี้
โอ้ยเดินลงมาเหยียบพื้นมั้งเหอะ
ไม่ไม่กลัวเหยียบเจ็บตรีนนะเหยียบเจ็บตรีน
มันไม่เจ็บหรอก
ไหนขอดูซิมันเป็นยังไงคะ
เนี่ย กระจกสีเหมือนเดิม
กระจกอันไหนสีอ๋อข้างบนนะเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างก็เอาใครปิดไว้นี่ โอ้ลมไม่พัดเพราะอย่างนี้เองเอออ่าลมจะได้พัดโอ้
อ๋อใส่มุ้งลวด
เออเปิดไว้ลมจะได้พัด
เข้ากันบ่ละไอ้
ฮะ
มันเข้ากันบ่ละอันนี้สีอันนี้ทำสมัยใหม่
เข้าตัว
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 <laughs> คิดว่าเข้ามันก็เข้าตี
เออก็เข้าอยู่นั่นแหละพี่น้อง
ข้างหลังนี่จะจัดสวนอีกไหมจ๊ะเห็นพูดไว้วันก่อนว่าจะจัดสวน
จัดสิช่างจัดสวนเนี่ยช่างสำเร็จ เนี่ย
ต้องจัดใช่ไหม
เดี๋ยวก็ทำเสร็จแล้วก็มาเอาดินมาใส่เติมเต็ม
แล้วก็นั่งพักผ่อนมุมนี้
แล้วมีดอกมงดอกไม้งามๆ
อืม
แล้วปลูกสะระนงสะระแหน่ไว้เนี่ยตรง เนี่ยแถวๆเนี่ยหลังห้องน้ำเนี่ย
วิวนี้ วิวนี้เลยนะ
สะระแหน่ผักสวนครัวเนี่ย เดี๋ยวนี้สวย
มันจะงามเหรอคะปลูกในห้องน้ำ
ๆงามเนี่ยปลูกข้างห้องน้ำงามหมด
<laughs> อุ้ย เอาเอา
หลายพวกยังบอกบ่เสียเนาะ
ตรงนี้เนี่ยปิดเลยเหรอพี่ ตรงเนี้ยเป็นห้องอเนกประสงค์ปิดปิดตายเลยใช่ไหม
ปิดปิดเลยครับปิด
แล้วลานซักล้างไม่มีแล้วเหรอ
ซักล้างก็อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับต่อไปถ้า ถ้ามี ที่ซักผ้าก็เอามาไว้ตรงนี้นะฮะ
เราต้องซักแหละโอ้ประตูนี่เพิ่งเห็นโอ้ย ประตูเขาเรียกอะไรนะหน้าต่างสิเนาะ
หน้าต่าง
อืม เปิดเป็นบานเปิดอย่างนี้นะคะไม่ใช่บานกระทุ้งนะ สวยอย่างนี้เลยนะ
ยิ่งติดไฟข้างในยิ่งจะสวยนะฮะ
ติดไฟเทคอะ
ใช่ติดไฟเทค
อืมนี่โอ้ยทาสีหน่อยก็ดีนะหลังนี้
สวยๆ
ทาสี
ก็นี่ไง
สีออก
ฉาบแบบนี้ก็เอาไว้ทาสีอยู่แล้วเนี่ย
เนาะทาสีซะหน่อยจะสวยเลยแหละ
เดี๋ยวก็ทาสี จะเล่นสีอะไรอ่ะสีลุ้งเลยไหม
เอาทุกสีเลยจะได้ถูกใจทุกคน
เจ็ดสี บ้านเจ็ดสีเออให้หมดเรื่องไป
<laughs> เออ
ข้างในก็จะเป็นสีขาว
ดีแล้วแหละเพราะว่าจะได้มองเห็นอะไรตัวนู่นตัวนี้
เนี่ยฝีมือช่างพรปูกระเบื้องอย่างงาม
อืม
ช่างกระเบื้องอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคน
อ้าวแล้วคนนู้นคนนู้นช่างอะไรคะ
เอามาสั่งสั่งนางเบิงซื่อๆนี่ล่ะ
ตอนนี้วางมือแล้วเหรอพ่อ
วางมือแล้ว
ไม่ทำอะไรแล้ว
อืม
ถามว่าที่เดินมานี่มาทำอะไรสิมานอนเนี่ยมานอนบนนี่พะนะ
<laughs> ไม่ได้มาทำยาแนวบ่
อืม
ลืมลืมมาหมอนมาวะ
เอา
<laughs> ลืมเอาหมอนมาอีกโอ้
เอาวะล่ะ
อืม
ย
เอาบอที่ไปให้
พูดเป็นในๆว่าลูกชายหรือลูกสาวจะวิ่งเนาะบัดนี้
เอาบอที่ไปเอาให้หมอนน่ะ
เอาไป แลนแลนหันหัน
เอาบ่มัน บ่มันก็ได้พายายไปตลาดอยู่บ่ล่ะ
อ้าวงั้นไม่ต้องละไม่ต้องละ
ตกลงว่าไง
ไปซื้อกระเบื้องไป ไปซื้อกระเบื้องด้วยกันไป
เราต้องไปซื้อกระเบื้องพายายไปซื้อเสื้อเขาเขาบอกไว้แล้ว
เออซื้อเสื้ออีกแล้วยายทองนาค
แล้วเขาบอกไว้ด้วยนะรัชนี
ว่า
เขาบอกว่าเดือนเมษาวันเกิดเขาอ่ะเขาขออะไรตะแหวงไว้นะ ตะแหวง
แม่ขออะไรพ่อ
ขอเงินเดือนหนึ่ง
ขอเงินเดือนหนึ่งคืออะไรคะ
ขอเงินเดือนเดือนหนึ่งเอาหมดเลยอ่ะ
คือ <laughs>
โอ้ยมันสิครบได้บ่แบบนี้ที
เงินเดือนพ่อแหวงก็จะขอหนึ่งเดือนเลย
เออ
แล้วเขาไม่ไม่บอกเขาหรอว่าจะให้ตากินอะไรอ่ะ
บอกโพสจะว่าบ่บ่เสียเฮา
อืม
เออแล้วจะให้ตาใช้อะไรอ่ะ
เอาก็หยังก็แล้วแต่แล้วแต่สิมีปัญญาใส่
อืม อืม
เอ๊ะ
แต่ว่าเดือนนี้เดือนนี้ข่อยต้องเอา
ไม่รู้เรื่องด้วย
อืม
โอ้
พ่อพ่อเคยฟังเพลงนั้นไหม
นี่หยัง
เงินผัวก็คือเงินเมียน่ะนะ
เงินผัวก็ยืดไปจนหมดไม่รู้เงินเมียหน้าตาเป็นไง
เงินผัวก็คือเงินเมีย ส่วนเงินเมียก็คือเงินเมียใช่ไหม
ส่วนเงินเมียก็คือเงินเมียใช่ไหม
แบบนี้เอาเปรียบกันเกินไป
เออคุ้นๆนะเพลงนี้นะ
ใช่คุณคุณเปล่า
เฮ้ยแก ยาแนวขึ้นไปสูงจัง
เปล่าเดี๋ยวเช็ด
เหรอ
เดี๋ยวมีคนเช็ดตามตู้
เฮ้ยทำไมใช้มือยางั้นอ่ะเดี๋ยวเจ็บมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัดนะมันกัด
ไม่ใช่ไอ้มุมเนี้ยมันเข้าไม่ได้ไอ้
ไม่เข้าได้ใช้
รองเท้าอ่ะ
ฮะ
มุมต้องใช้มืออยู่แล้ว
โอ้มุมมุมต้องใช้มือมันไม่กัดปูนไม่กัดเหรอ
เอาเหรอ อ๋อ
เออเห็นไหมพี่โจ
โอ้ยกลัวเมียร้อนจ้าเป็นไงคะกลัวเมียร้อน นี่ถ้าเป็นคนอื่นนั่งอยู่ก็ปล่อยให้เหงื่อแตกไป
ปล่อยให้เรือแตกไป อ้าวทำไมไม่ติดล่ะ
เออ เอาละเย็นละโอ้
พ่อตาร้อนพ่อตาร้อน
ตาร้อน
ก็ให้ร้อนไป
ให้ร้อนไปก่อน
<laughs> เป็นไงอะพ่อตา เป็นไง
ไอ้เมียเห็นไหม
ให้เมียไว้บนล็อกไว้ด้วย
เอา
ฮะ
ล็อกไว้ด้วยเห็นไหมล็อกไว้ให้ภรรยาคนเดียวเลย
นอน คนเดียวเนี่ย
เออ
อ้าวตอนนี้ก็ใกล้เข้าไปทุกขนาดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับใกล้หมดแล้วฮะใกล้หมดแล้ว
ใกล้ใกล้จะหมดแบบว่าไม่มีอะไรต้องทำแล้ว
ครับ ใกล้ใกล้หมดเงินแล้วครับ เงินบอพยาแหวน
อืม
ใกล้หมดเงินแล้ว
เรือช้างไฟใช่ไหม
ครับโอ้
อย่าลืมช่างไฟ
อันนี้งานกระเบื้องงานกระเบื้องน่าจะเสร็จภายในสัปดาห์นี้แล้วล่ะงานกระเบื้องนะช่างพรบอกนะครับ นั่นก็ใช้แม่ครัวมายาแนวฮะเออ
<laughs> ช่างสำราญไปไหนคะ
ครับ ช่างสำราญ หนีไป นู่นน่ะหาหลาน
โอ้ไปร้อยเอ็ดอ่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดโน่น
โอ้วันนั้นน้ำตาซึมโอ้ย
เออ ไปเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่แหวง
แล้วยังไงต่อ
ช่างสำราญ
ไป รับรับปริญญามาขอ
อ๋อรับปริญญาหลานชายหลานชายรับปริญญา
ใครอะ
หลานคุณคุณไง
รับปริญญาปริญญาตรีเหรอ
อนุบาลสามจบ รับปริญญาเป็นยังไงล่ะครับพี่น้อง โอ้ย
คือต้องเสียแบบว่าค่ารถค่าลาไปรับปริญญาหลานเราก็นึกว่า
ครับ
พอ
ปริญญาตรี
พอมีอะไรพูดหาตลาดหน่อยสิ
เออเออเออ
เออเออ
ไอ้นั่นไอ้นั่นมันรีบไป
อ่าพูดหาตารางหน่อยหน่อยนะ
เออตะลาน
เออเบาเลยเขาฟังอยู่
หัวใส่หัว
ตลาดหนีงานให้พูดเลยเพราะ
เข้าไปเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวงานเสร็จเดี๋ยวเขาก็มา
เออ
หมายถึงว่างานที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวเขากลับมา
โอ้ยกระเบื้องไหนเขายกให้ตะพอน